เสียงอะไรอ่ะ กับข้าวฉันโอ๊ยฉันอุตส่าห์ตื่นมาทำตั้งแต่เช้า ใครทำแบบนี้เนี่ย
ตั๊กคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
โอ๊ยเจ้าไฟดูปากก็รู้แล้วยังจะไปโทษคนอื่นเหรอตั๊กเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วแกงหกเลอะตรงไหนไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะแม่
เจ้าไฟเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะเก็บเลย
หลังแต่งงานฉันได้สังเกตว่าแม่ผัวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คุณ คือฉันลืมรดน้ำต้นไม้ให้แม่ทำไงดีอะ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
โอ้ยร้อนจังเลย
แม่ครับกลับมาแล้วเหรอครับนี่แม่รู้ไหมครับวันที่แม่ไปบ้านโอโซนอะตั๊กทำต้นไม้แม่ตายหมดเลยเนี่ย
โอ้โหต้นไม้แม่อุตส่าห์ปลูกมาตั้งนานนะ ชัดเลยเจ้าไฟเก่งกล้าทิ้งขี้บุหรี่ใส่ต้นไม้แม่แล้วไปโทษตั๊กอีกหรือไงฮะ
โอ๊ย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  โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้
ที่รัก ก้นบุหรี่มันสกปรกอะ ไปบอกแม่ให้หน่อยสิไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวฉันเก็บให้
แม่ ไข่มุกเขาบอกว่าแม่ไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วนะทำมารกบ้านไปหมดแล้วอะ
แม่คะหนูไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะ
ได้แม่ไม่ปลูกแล้วก็ได้แม่มันแก่แล้วนี่มันน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ หุบปากไปเลยไปถ้าพูดไม่เป็นอ่ะเมื่อกี้คุณพูดบ้าอะไรนะฮะ
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยแม่ผมไม่ชอบคุณแล้วมันเกี่ยวอะไรคำพูดผม อย่ามาสร้างเรื่องให้ปวดหัวได้ปะ
มึงอะโอโซน ควรไปซื้อนกแก้วมาเลี้ยงนะ
พี่หมายความว่าไง
ก็ฝึกพูดหน่อยไง นกแก้วยังฝึกพูดอะไรที่คนสอนได้แล้วมึงอะ รู้ว่าต้องพูดอะไรแต่กลับพูดไม่เป็น
คุณในนี้เนี่ยมันมีกำไลทองที่ฉันซื้อมาฝากแม่ฉันแล้วก็แม่คุณด้วยอ่ะคุณดูดีๆนะเพราะว่ามันมีชื่อสลักที่ทองอ่ะ
เข้าใจละ
อ้าวโอโซนทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะ
เออแม่ไข่มุกเขาบอกว่าซื้อกำไลทองมาฝากแม่แล้วก็ซื้อมาฝากแม่ตัวเองด้วยอ่ะ แต่เหมือนกับว่าจะไม่เท่ากันมั้ง
ไม่ใช่นะคะแม่
คุณ ฉันลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่คุณอะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ครับ ตั๊กบอกว่าแม่ทำกับข้าวเลี้ยงหลานคนลำบากมากเลย ตั๊กก็เลยโอนเงินมาให้ผมเอาให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ แล้วผมก็จองร้านอาหารไว้เรียบร้อยแล้วด้วย คืนนี้เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะครับ
โอ้ลูกสะใภ้คนโตของแม่นี่น่ารักมากเลย เอ๊ะ นี่หลานย่าไปโดนยุงกัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คุณบอกแม่คุณหน่อยสิว่าถ้าลูกโดนยุงกัดอ่ะให้ใช้ยาทาแทนอย่าใช้น้ำลายมันสกปรก
แม่ไข่มุกเขาบอกว่าแม่สกปรกอ่ะห้ามเอาน้ำลายมาทาเดี๋ยวลูกผมจะติดเชื้อ
โอเคโอเคแม่เข้าใจแล้วไข่มุกก็เป็นแม่ก็เลยสะอาดส่วนแม่เนี่ยเป็นแค่ย่าก็เลยสกปรกอุตส่าห์มาช่วยเลี้ยงหลานยังหาว่าแม่ไม่ดีอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่รอเลี้ยงลูกของไฟดีกว่า
คุณฉันว่าแม่เนี่ยยังมีความคิดที่โบราณอยู่อ่ะแกอาจจะเลี้ยงลูกไม่ถูกวิธี แล้วเดือนหน้าฉันก็จะคลอดแล้วด้วยอ่ะฉันว่าเราจ้างพี่เลี้ยงมาดีกว่าไหม
แม่ครับตั๊กบอกว่า แม่เลี้ยงหลานคนเดียวน่าจะเหนื่อยมากพอแล้วตั๊กก็เลยคิดว่าเดือนหน้าถ้าคลอดลูกเสร็จเนี่ย เราน่าจะจ้างพี่เลี้ยงมาเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราอ่ะ จะซื้อตั๋วให้แม่ไปเที่ยวบ้างจะได้ผ่อนคลายหน่อย
หืมยังดีนะเนี่ยที่ตั๊กเนี่ยเข้าใจแม่ ข้างนอกดูอากาศครึ้มแล้วเดี๋ยวแม่ไปเก็บผ้าก่อนนะ จะเล็กนอนนะ อืม
เออโอโซนไข่มุกไม่ได้ออกไปเที่ยวนานเลยนี่งั้นช่วงนี้ก็ให้โอโซนพาไข่มุกไปเที่ยวกับแม่เลยดีไหม
ไม่เอาหรอกพี่ ลูกฉันโดนแดดจนผิวแดงหมดแล้วเนี่ย แล้วบางทีเนี่ยนะแกชอบเผลอเกาจนแผลพอง ฉันกลัวว่าถ้าออกไปอีกทีเนี่ยแกจะเป็นหนักอะ คุณ แม่คุณปวดหลังไม่ใช่หรอ คุณไปบอกแม่หน่อยสิว่าไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวฉันเก็บให้
แม่ไม่ต้องเก็บแล้ว ไข่มุกบอกว่าแม่แก่ก็แก่อะสมองก็ช้าเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่อีก
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
แล้วถ้าผมพูดไม่ดีเนี่ยทำไมคุณไม่ไปพูดเองอะ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยคนที่เป็นลูกชายควรจะพูดกับแม่มากกว่าลูกสะใภ้เพราะว่าความรู้สึกของลูกชายแท้ๆบอกกับลูกสะใภ้บอกอ่ะมันไม่เหมือนกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้อะ มันจะเข้ากันได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่สามีแล้ว ว่าทำอะไรได้บ้างเพื่อปกป้องเมีย ที่ผ่านมามึงพูดแบบนี้ไง มึงลองคิดดูสิ ว่าความสัมพันธ์แย่ๆของแม่กับไข่มุกอะมันเริ่มที่ใคร
แม่คะ หนูรู้สึกเหนื่อยๆอะค่ะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
โอโซน ท้องไข่มุกเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆนะเดินขึ้นเดินลงบันไดเนี่ยแม่ว่ามันไม่สะดวกมั้ง เอางี้แล้วกันลูกเนี่ยออกไปเช่าคอนโดที่มันมีลิฟต์ดีกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวแม่ออกให้เองแล้วแม่เนี่ยจะทำกับข้าวไปส่งให้ทุกวันเลย ดีไหม
ไข่มุก แม่บอกว่าคุณเรื่องมากอ่ะท่านก็เลยไล่พวกเราไปเช่าคอนโดอยู่
แต่ ฉันอุตส่าห์มีหลานให้แม่แท้ๆ แม่กลับไล่ฉันออกจากบ้านเนี่ยเหรอ
ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้อยู่อีกอะเดี๋ยวไข่มุกก็ทนไม่ไหว มีปัญหากับแม่ แล้วก็มีปัญหากับมึงด้วยนะเว้ย นี่คือจุดเริ่มต้นความแตกแยกของครอบครัวเลยนะ
นี่ ตั้งแต่แม่ไม่ได้เข้าครัวเนี่ยไม่มีคนทำกับข้าวเลยหรือไงฮะ แล้วเนื้อเนี่ยต้มนานแล้วไข่มุกมาดูเร็ว
ค่ะแม่
แม่ไข่มุกเขาบอกว่าแม่ปวดฟันอ่ะเขาก็เลยตั้งใจต้มเนื้อให้เปื่อย ผมนี่หิวมากเลยนะแต่เขาเนี่ยไม่ยอมให้ผมกินสักที เออแม่ไข่มุกเขาบอกมาว่าแม่คงเสียใจมากเลยที่ต้นไม้ตาย เขาก็เลยแอบเอาเงินมาให้ผม ไว้พรุ่งนี้เราไปซื้อต้นใหม่กันนะแม่
จริงเหรอ ลูกสะใภ้ของแม่แต่ละคนนี่น่ารักมากเลยนะ
งานแต่งหนึ่งครั้งใช้เงินเท่าไหร่หรอ
งานแต่งหนึ่งครั้งใช้เงินเท่าไหร่หรอ โต๊ะจัดงาน1โต๊ะ 3,500 36 โต๊ะ 126,000 ฉากแต่งงาน 60,000 ทอง 50,000 ของชำร่วยอีก100,000ขนมอีก 25,000 นี่ยังไม่รวมค่าการ์ดแล้วก็ค่าอื่นๆอีกนะเนี่ย
พี่ว่ามันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ช่วงนี้ทองคำราคาขึ้นเนี่ยนี่ยังไม่รวมค่าช่างภาพหลายหมื่นชุดแต่งงานก็ยังไม่ได้ซื้อพี่ว่าต้องแพงมากแน่ๆเลย
โอ๊ย ทำไมแต่งงานมันยากขนาดนี้เนี่ย ที่รักหนูว่าชุดแต่งงานเราเช่าเอาดีกว่าไหมไหนๆก็ใส่แค่ครั้งเดียวอะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปเนาะ
จ้ะ
ที่รัก เดี๋ยวตอนลองชุดแต่งงานน่ะ ต่อให้สวยแค่ไหนพี่ก็ต้องทำหน้าบูดเข้าใจไหม ถ้าเขาเชียร์ให้เราซื้ออะคงหมดหลายหมื่นแน่เลย
ไม่ต้องห่วงนะ
สวยไหม
สวยมากเลย
คุณเจ้าบ่าวสายตาเฉียบคมมากเลยนะครับ ชุดนี้ของทางร้านเราเนี่ยออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับโลกเลยนะครับ ชุดนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 150,000 บาทครับ แต่ถ้าเช่ารายวันเนี่ยตกที่ 30,000 ครับ แต่ถ้าชุดเปิดเนี่ยคุณต้องชดใช้ตามราคาที่ผมบอกไปนะครับ
ทำไมแพงขนาดนี้ครับ
ไม่แพงไปหรอกนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าพอใจหรือเปล่าครับ งานแต่งมีครั้งเดียวในชีวิตนะครับ ผมคิดว่าเจ้าสาวเนี่ยก็คงอยากได้ชุดที่สวยที่สุดใช่ไหมครับ
ที่เขาพูดมันก็ถูกนะแต่ว่า ชุดนี้มันแพงไปสำหรับเราสองคนจริงๆอะ
ไม่รับครับ ค่าเช่าโรงแรม400,000เลยเหรอครับนี่มันจะออกรถได้อยู่แล้วนะแบบนี้ปล้นกันชัด
ต้องขอโทษด้วยนะครับทางโรงแรมต้องคิดราคานี้จริงๆเนื่องด้วยโรงแรมนี้ฮะค่อนข้างจะมีคนมาจัดงานแต่งค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างสูงครับตอนนี้ก็ต้องใช้ระบบว่าใครจองก่อนได้ก่อนแต่ก็ราคาสูงนิดนึงเอางี้ไหมครับลูกค้าลองเปลี่ยนตารางงานจัดงานแต่งไหมครับราคาจะได้ถูกขึ้นหรือไม่ก็จัดแค่ครึ่งวันพอราคาแค่200,000เองอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ
กลับวันเถอะ ขอนแก่น300,000ภูเก็ต350,000ต่างประเทศยิ่งแล้วใหญ่เลย600,000ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นเลย
ที่รัก หนูว่าเราไปแต่งที่ต่างจังหวัดดีไหม ถ้าสถานที่พวกนี้มันแพงไปก็ไม่จำเป็นหรอก
อืมพี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะแต่งแบบไทยดั้งเดิมไม่ต้องหรูหรามากจัดแบบเรียบง่ายถ้าจะงานเลี้ยงเนี่ยก็จองตัวละ1,500ก็พอเนาะแล้วเราก็เป็นพิธีกรสนุกสนุกกันเอ๊ะจะได้สนุกสนานกันไปเนาะ
ทำแบบนี้ได้ยังไง ครอบครัวของเราเหลือพี่คนเดียวแล้วยังไม่ได้แต่งงานอ่ะ งานแต่งงานโทรมๆอย่างเงี้ยจะให้พ่อกับแม่เอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไอ้ดีม คือพี่สองคนคิดกันมาแล้วเว้ยถ้าจะให้แต่งหรูขนาดนั้นพี่ต้องเก็บเงินตั้ง3 ปีมันไม่คุ้มหรอก
ผมไม่ยอม ผมจะบอกอะไรให้นะ ยังไงงานแต่งเนี้ยก็ต้องจัดอยู่ดี ต่อให้ผมต้องแบกหน้าไปยืมเงินคนอื่นผมก็จะทำ เพราะในชีวิตของผมอะอยากเห็นพี่สองคนแต่งงานกันอย่างสวยงาม ผมไม่ยอมให้พ่อกับแม่ของเราต้องอายขี้หน้าชาวบ้านแน่นอน
งานแต่งรอบเนี้ย ไม่ได้เงินแถมยังเป็นหนี้อีกนะเนี่ย
เมื่อก่อนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะแต่งงานครั้งหนึ่งใช้หมูตัวเดียวก็แต่งได้แล้วบางคู่ไม่ได้ใช้เงินสักบาทยังแต่งได้เลย แต่พอถึงสมัยเราดูสิค่าใช้จ่ายแพงมากเลยทั้งค่าสถานที่ค่าจัดงานค่าปาร์ตี้ต่างๆอะพี่มันยุ่งยากไปหมดเลยเนาะ
ก็เพราะว่างานแต่งสมัยเนี้ยไม่ได้จัดให้คนสองคน แต่จัดให้พ่อแม่มีหน้ามีตาทางสังคมมากกว่าหนูว่า
จริงๆเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอะเขาคิดแค่ว่าเราจะมีหน้ามีตาทางสังคมมากเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ดังนั้นพวกคุณวางแผนแต่งงานใช้เงินกันเท่าไหร่หรอ
ดังนั้นพวกคุณวางแผนแต่งงานใช้เงินกันเท่าไหร่หรอ
วางใจได้เลยตัวเอง รับรองว่าไม่มีใครรู้แน่ว่าเขาเป็นแฟนของประธานบริษัท โอเคค่ะ บ๊ายบาย
<coughs> มาฝึกงานใหม่เหรอแหม เลียไอติมเก่งซะด้วย หุ่นก็ดีแต่เสียดายกระโปรงยาวไปนิดนึงอะ ยังไงมาหาผมที่ห้องเลยนะ
ผู้จัดการคะพอดีว่า